สถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่นครศรีธรรมราชนะครับตอนนี้ส่วนใหญ่เข้าสู่ภาวะปกตินะครับก็มีชาวบ้านได้เริ่มกลับบ้านไปทำความสะอาดบ้านเรือนแต่ในพื้นที่ลุ่มต่ำที่เป็นพื้นที่รับมวลน้ำอีกหลายพื้นที่นั้น ตอนนี้ยังเป็นแบบนี้นะครับน้ำนิ่งเลยทีเดียวท่วมขังสูงอยู่นะครับ ซึ่งล่าสุดพลตรีเฉลิมพงษ์คงบัวผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาภัยพิบัติมณฑลฐานบกที่ 41 ท่านลงพื้นที่เข้าไปช่วยเหลือประชาชนตำบลท่างิ้ว ตำบลปากพูนอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชนะครับ เพราะสภาพของพื้นที่ตรงนี้ครับเป็นที่ลุ่มเป็นแอ่งกระทะนะครับดังนั้นเนี่ย ระดับน้ำพอเวลามันลงมาอยู่ตรงนี้แล้วมันก็ไหลไปไหนไม่ได้นะครับท่วมสูงท่วมนานกับพื้นที่อื่น รวมถึงตอนนี้ ก่อนที่ท่านจะมาเนี่ยนะครับก็ยังไม่มีหน่วยงานไหนนะครับเข้าไปช่วยเหลือ โดยการเข้าไปช่วยเหลือในคราวนี้นะครับต้องไปทางเรือเท่านั้นเพราะว่าถนนเส้นทางเข้าหมู่บ้านถูกตัดขาดเบื้องต้น ก็นำอาหารปรุงสุกนะครับไปแจกจ่ายเพื่อความสะดวกในการบริโภคนะครับมีถุงยังชีพบรรเทาความเดือดร้อน นอกจากนี้กำลังพลยังได้อพยพผู้สูงอายุนะครับไปอยู่อาศัยอย่างที่ปลอดภัยด้วย ทางด้านสำนักงานชลประทานที่ 15 ครับ ไปช่วยติดตั้งเครื่องสูบน้ำ 33 เครื่องนะครับเครื่องผลักดันน้ำอีก 12 เครื่องเพื่อระบายน้ำออกสู่ทะเล และตอนนี้ก็กำลังประสานขอเครื่องสูบน้ำเพิ่มเติมด้วย สำรวจในขณะนี้นะครับพื้นที่อำเภอปากพนังยังมีน้ำท่วมขังอยู่ 16 ตำบลครับ สำนักงานชลประทานที่ 15 ก็เร่งดำเนินการสูบน้ำออกจากพื้นที่ซึ่งคาดว่าจะออกหมดเนี่ยนะครับประมาณ 2 สัปดาห์ข้างหน้าถ้าเกิดว่าไม่มีฝนตกหนักหรือว่าน้ำไหลบ่ามาเติมนะครับ สรุปภาพรวมทั้งจังหวัดนครศรีธรรมราช ตอนนี้มีพื้นที่เกิดน้ำท่วมขังมีน้ำป่าไหลหลากเป็นเหตุให้ประชาชนนะครับได้รับผลกระทบ 23 อำเภอ 149 ตำบล คิดเป็น 1,263 หมู่บ้าน 59 ชุมชน มีประชาชนได้รับผลกระทบ 117,288 ครัวเรือน 341,786 คนนะครับ โดยเป็นกลุ่มเปราะบางที่เป็นผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงถึง 15,353 คน และปัจจุบันเนี่ยนะครับสถานการณ์อุทกภัยทั้ง 23 อำเภอนั้นเริ่มคลี่คลายไม่มีฝนตกในพื้นที่เพิ่ม แต่ยังมีปัญหาน้ำท่วมขังในพื้นที่ลุ่มต่ำของอำเภอทุ่งสง อำเภอเมืองอำเภอจุฬาภรณ์สิชลเชียรใหญ่ชะอวดเฉลิมพระเกียรติพระพรหมพรหมคีรีปากพนัง หัวไทรร่อนพิบูลนาบอนบางขันท่าศาลาลานสกาและอำเภอทุ่งใหญ่ ซึ่งพื้นที่ต่างๆเหล่านี้นะครับเป็นพื้นที่รอการระบายน้ำลงสู่ทะเลอ่าวไทยครับ
ค่ะ